เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตทั้งหลายนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับ Ruxgy สายฟรีอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาลงสอนอนะครับด้วยการเตรียมอาวุธ และก็ยามาแล้วก็ชุดมานะครับผมก็หวังว่าผมจะลงได้ถึงเว็บที่ เก้าสิบเก้า นะครับก็หวังว่าจะพิชิตโมเดลรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจนะครับทุกครั้งที่ผมมาก็ผมจะมาทำแค่ ยี่สิบ เว็บนะครับ ด้วยภารกิจของสามซ่าหน้าบ้านนะครับผมผมก็จำเป็นต้องมานะครับแต่รอบต่อไปผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่นะครับผมจะต้องมาล่าพิมพ์เขียวนะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดอาวุธแล้วไปลุยบังเกอร์บีนะครับ เท่าที่ผมคำนวณดูระเบิดแล้วก็ปืนยิงระเบิดที่ผมเตรียมมานะครับ ก็ระเบิดก็หกสิบลูกนะครับ ก็ผ่านหกสิบเวฟได้นะครับแล้วก็ปืนยิงระเบิด กระบอกหนึ่งก็จะยิงได้สิบหกนัดนะครับก็เท่ากับระเบิดสิบหกลูกนะครับผมถ้าผมไม่พลาดก็ รวมๆแล้วก็สองกระบอกก็สามสิบสองนัดทั้งรวมระเบิดด้วยนะครับ เก้าสิบสองเวฟนะครับผม แล้วก็หากยิงเวฟ หนึ่งถึงสาม ก็เก้าสิบหกเวฟนะครับก็ผมก็จะไปรวมกับระเบิดที่ผมค้างอยู่ข้างในช่องรับของนะครับผมก็หลังจากที่คำนวณ อาวุธแล้วก็ทรัพยากรก็คิดว่าน่าจะถึงเวฟที่เก้าสิบเก้านะครับแต่พอเดินเกมไปเรื่อยๆเพิ่งจะรู้สึกตัวเองว่า ชุดเกราะเราจะไม่พอนะครับผมผิดพลาดตรงที่เตรียมชุดสว่านมาน้อยไปนะครับใจหนึ่งก็อยากจะพักกลับไปเอาชุดนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็มันได้เปิดแล้วนะครับผมก็ไหนๆก็จะมาล่าพิมพ์เขียวอยู่แล้วเราก็จะเดินเกมไปเลยนะครับ ถึงจะได้น้อยแต่ก็ตามชุดนะครับผม แล้วก็รอบหน้าก็จะจัดเต็มมาใหม่นะครับผมก็จะพูดถึงการยิงปืนระเบิดเลยนะครับผมหนึ่งนัดของปืนระเบิดก็จะแรงเท่ากับระเบิดปลาหนึ่งลูกเลยนะครับผม ก็ใช้ให้คุ้มเลยนะครับ เมื่อเปิดเว็บแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างหน้าแล้วกดยิงระเบิดหนึ่งครั้งแล้วก็ยืนรอให้ระเบิดมันระเบิดนะครับแล้วเราค่อยวิ่งออกแล้วก็ปั๊มเลือดนะครับผมจะต่างจากการปาระเบิดด้วยการนับวิแล้วก็วิ่งไม่ให้ระเบิดระเบิดโดนตัวเรานะครับแต่ใช้ปืนระเบิดจะโดนตัวเราไปด้วยนะครับผมถึงจะสามารถตัดเลือดบี้ที่มีความเร็วในการวิ่งนะครับปืนยิงระเบิดนี้ก็หาได้จากอีเวนต์แล้วก็ ป่าดิสนะครับ ก็ทำภารกิจอยู่ที่บังเกอร์ เอ นะครับผม ในการลงสน.ครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ บัตรสีฟ้าเลยนะครับผมก็ได้แต่บัตรเขียวกับบัตรขาวนะครับก็ได้ไปอื้อเหมือนกันนะครับผมก็ผมก็เคลียร์บี้ได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ เว็บนะครับห้าสิบสี่คลื่นนะครับผมก็เหลือระเบิดกลับไปสี่สิบลูกนะครับผมผมก็ใช้ระเบิดไปยี่สิบลูกนะครับรวมจริงๆแล้วก็มีปาระเบิดพลาดด้วยนะครับผม ก็ถ้านับเอาจริงๆแล้วก็ถ้าปืนสองกระบอกก็ แล้วต้องได้สามสิบสองคลื่นแล้วก็ บวกระเบิดอีกยี่สิบก็เป็นห้าสิบสองนะครับแล้วก็บวกสามคลื่นที่เราไม่ต้องใช้ระเบิดนะครับ ก็ น่าจะเป็นห้าสิบห้าคลื่นนะครับผม ก็จะมีจังหวะที่ผมใช้ระเบิดพลาดด้วยนะครับ ก็แบตได้เตือนนะครับ แบตเตอรี่ก็เตือนว่าจะหมดแล้วนะครับ ผมแล้วก็ มือไปโดนกดระเบิดนะครับผม ก็พลาดไปหนึ่งลูกนะครับ ก็เลยเหลือห้าสิบสี่คลื่นนะครับ แบตเตือนครับกดระเบิดผิดนะครับผมก็ได้มาไล่ยิงเอานะครับผม ก็ ชุดสว่านก็ต้องเตรียมมาประมาณแปดชุดนะครับ ถ้าถ้าเป็นสไตล์นี้นะครับ เพราะว่าเราจะรับ damage จากปืนยิงระเบิดด้วยนะครับ ส่วนปืนก็ถ้ามีปืนยิงระเบิดก็ถ้าสองกระบอกก็บวกกับระเบิดอีกประมาณ หกสิบห้า ลูกนะครับผมก็จะพอดีเลยนะครับผม แล้วก็มีปืนมาอีก แถวหนึ่งเท่ากับที่ผมเอามานะครับผมก็ปืนก็จะใช้ไม่เยอะนะครับ ถ้าเราใช้ระเบิดถูกจังหวะ แล้วก็ปืนยิงระเบิดได้ถูกจังหวะนะครับผมเราก็จะไม่เปลืองปืนเรามากนะครับ ปืนพกก็จะอยู่ประมาณราวๆสามสิบกระบอกนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผม ก็ทำได้ห้าสิบสี่คืนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ